สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง อยู่กับผมตูนธนกฤษเช่นเคยนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการอัปเดตรายได้หนัง รายการที่จะหยิบยกเอาภาพยนตร์ที่หลายคนให้ความสนใจอยู่ มารายงานรายได้ให้ทุกคนได้ทราบกันครับ ซึ่งเราก็จะกลับมาพบกันเป็นประจำทุกๆวันจันทร์ทางช่อง film20 ของเราที่นี่เลยครับ ดังนั้นใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง film20 ของเราเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ และสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณชาติชายครับ โดเนทมาสนับสนุนรายการ หนึ่งร้อย บาท คุณสมยศ ยี่สิบห้า บาท คุณตรี สามสิบห้า บาท คุณอุเทน ห้าสิบเอ็ด บาท คุณวรพล สามสิบ บาท คุณธนวัฒน์ ยี่สิบห้า บาท คุณจักรพงศ์ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุณธนงศักดิ์ หนึ่งร้อย บาท คุณเกรียงศักดิ์ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุณวัชรเดช หนึ่งร้อย บาท และคุณเพ็ญนภา ยี่สิบเจ็ด บาท ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยครับ และสำหรับพี่ๆน้องคนไหนที่อยากจะร่วมสนับสนุนรายการอัปเดตรายได้หนังของเราให้มีต่อๆไปทุกๆสัปดาห์แบบนี้ ก็สามารถโดเนทได้ทางเลขบัญชีที่ขึ้นให้หน้าจอตอนนี้ หรือดูได้จากรายละเอียดที่ผมใส่ไว้ให้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้จะเป็นการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ ไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพยนตร์เข้าฉายใหม่ในอเมริกาครับกับภาพยนตร์เรื่อง A Complete Unknown เป็นภาพยนตร์แนวมิวสิคัลดราม่าจากค่าย Searchlight Pictures ที่จะย้อนกลับไปเล่าเรื่องราวบนเส้นทางสายดนตรีของบ๊อบดีแลนตั้งแต่ยุค หกสิบ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ใช้ทุนสร้างไป เจ็ดสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น ยี่สิบสามจุดหนึ่ง ล้านเหรียญ เรื่องนี้รายได้เปิดตัวอาจจะดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่าหนังฉายไม่พร้อมกันนะฮะ ซึ่งในประเทศไทยบ้านเราเนี่ยจะเข้าฉายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นู่นเลยครับ ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ The Lord of the Rings: The War of Rohirrim ภาพยนตร์แอนิเมชันแนวแอคชั่นแฟนตาซีจากค่าย New Line Cinema และ Warner Brothers ที่จะย้อนกลับไปเล่าเรื่องราวการทำสงครามของกษัตริย์ผู้เป็นตำนานแห่งโรฮัน โดยแอนิเมชันเรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม ใช้ทุนสร้างไป สามสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สิบหกจุดสี่ ล้านเหรียญ เรื่องนี้ต้องทำให้ได้อย่างน้อยสักประมาณ หกสิบ ล้านเหรียญถึงจะคุ้มทุนนะครับ ดูจากรายได้ตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามีเปอร์เซ็นต์เจ๊งสูงมากๆครับ เพราะว่าสัปดาห์ล่าสุดทำรายได้เพิ่มมาได้แค่เพียง หนึ่ง ล้านเหรียญเท่านั้นเองครับ ไปดูภาพยนตร์ทางฝั่งบอลิวูดกันบ้างครับ เริ่มจากเรื่องนี้ครับเพิ่งเข้าฉายบ้านเราสัปดาห์นี้กับ Baby John ภาพยนตร์แนวแอคชั่น thriller จากประเทศอินเดีย เรื่องราวภารกิจการปกป้องลูกสาวของชายผู้ที่ใครๆก็คิดว่าเขาตายแล้ว โดย Baby John เข้าฉายในอินเดียไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ใช้ทุนสร้างไป ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สี่จุดสอง ล้านเหรียญ ก็ถือว่าทำรายได้เปิดตัวไปค่อนข้างน้อยครับ สำหรับในไทยเองก็มีฉายเฉพาะบางโรงเท่านั้นนะฮะ แถมไม่มีพากย์ไทยด้วยครับ อีกหนึ่งเรื่องจากอินเดียครับกับ Pushpa The Rule Part ทู การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แอคชั่นดราม่าจากค่าย เอ เอ Film เรื่องราวของการต่อสู้ระหว่าง Pushpa และพวันสิงห์ โดย Pushpa เข้าฉายในอินเดียไปเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม ใช้ทุนสร้างไป หกสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สองร้อยเก้าจุดหก ล้านเหรียญ Pushpa นี่ได้กำไรหายห่วงไปนานแล้วนะครับ ขอแนะนำ YouTube Premium ราคาเริ่มต้นที่ สิบเก้า บาท จากปกติ สองร้อยเก้า บาท แถม YouTube Music มูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทตลอดการใช้งาน ยังไม่พอเรายังแถม วี ไอ ยู Premium ให้อีก หนึ่ง เดือนไปเลย ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์แถมยังเปิดใช้งานพร้อมกันได้อีกด้วย ปิดหน้าจอก็ยังฟังได้ สำหรับใครที่ใช้ YouTube Premium อยู่แล้วก็สามารถย้ายมาใช้บริการกับเราได้ครับ เรามีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทีนี้ไม่ว่าจะรีวิวหนังหรือฟังเพลงก็ไม่มีโฆษณามารบกวนอีกต่อไป พี่ๆน้องคนไหนที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรา แอท แคท โฟร์ เค กันนะครับ ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ Gladiator ทู นักรบผู้กล้าผ่าแผ่นดินทรราช สอง การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แอคชั่นดราม่าจากค่าย Paramount Picture เรื่องราวความวุ่นวายของการเมืองในยุคโรมัน และการต่อสู้ครั้งใหม่บนสังเวียนคอลอสเซียม โดย Gladiator ทู เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ใช้ทุนสร้างไป สองร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สี่ร้อยสามสิบห้าจุดสอง ล้านเหรียญ เรื่องนี้ต้องทำให้ได้อย่างน้อยสักประมาณ ห้าร้อย ล้านเหรียญถึงจะคุ้มทุนนะครับ ดูจากรายได้ตอนนี้ก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงครับ แต่ก็ยังถือว่ายังมีลุ้นที่จะคุ้มทุนได้อยู่ครับ ส่วนเรื่องนี้สบายหายห่วงไปแล้วนะครับกับ Wicked ภาพยนตร์แนวแฟนตาซีจากค่าย Universal Picture เรื่องราวความสัมพันธ์ของสองแม่มดเพื่อนรัก โดย Wicked เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ใช้ทุนสร้างไป หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หกร้อยสามสิบสี่จุดสาม ล้านเหรียญ Wicked เนี่ยได้กำไรตั้งแต่สัปดาห์ที่สองที่เข้าฉายแล้วนะครับ แถมตอนนี้ก็สามารถทำรายได้กระโดดขึ้นมาอยู่ในอันดับที่หกของอันดับหนังทำเงินในปี สองพันยี่สิบสี่ ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เรื่องนี้ก็แรงเช่นกันครับกับ Moana ทู การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แนวผจญภัยแฟนตาซีจากค่ายดิสนีย์เรื่องราวการผจญภัยครั้งใหม่บนท้องทะเลอันไกลโพ้นของโมอาน่าและมาอีโดย Moana ทู เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ใช้ทุนสร้างไป หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันกวาดรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น แปดร้อยแปดสิบสองจุดห้า ล้านเหรียญ โมอาน่า ทู นี่ถือว่าหนังได้กำไรตั้งแต่สัปดาห์แรกที่เข้าฉายเลยนะครับ ตอนนี้ก็ทำรายได้แซงภาคแรกและขึ้นไปครองตำแหน่งอันดับที่ สี่ ของอันดับหนังทำเงินในปี สองพันยี่สิบสี่ ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แตกต่างจากเรื่องนี้ครับที่น่าเป็นห่วงมากๆกับ Kraven the Hunter ภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่จากค่าย Sony Pictures กับเรื่องราวของเซอร์เกย์ คาวินอฟ หนุ่มรัสเซียที่ได้รับพลังมาจากสิงโตจนกลายเป็นนักล่าผู้ยิ่งใหญ่ โดย Kraven the Hunter เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม ใช้ทุนสร้างไป หนึ่งร้อยสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปเพียงแค่ ห้าสิบสองจุดห้า ล้านเหรียญเท่านั้นเองครับ เรื่องนี้ต้องทำให้ได้อย่างน้อยประมาณ สองร้อยยี่สิบ ล้านเหรียญถึงจะคุ้มทุนครับ ดังนั้นรายได้ตอนนี้ก็ถือว่ามีโอกาสเจ๊งสูงมากๆเลยทีเดียวครับ ไปต่อกันที่หนังฟอร์มยักษ์อีกหนึ่งเรื่องครับกับ Mufasa The Lion King ภาพยนตร์มิวสิคัลดราม่าผจญภัยจากค่ายดิสนีย์ที่จะย้อนกลับไปเล่าเรื่องราวในอดีตของมูฟาซาในสมัยที่ยังเป็นลูกสิงโตกำพร้าหลงทาง โดย Mufasa เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ใช้ทุนสร้างไป สองร้อย ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สามร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเก้า ล้านเหรียญ ตรงนี้ต้องทำให้ได้อย่างน้อยสักประมาณ สี่ร้อย ล้านเหรียญถึงจะคุ้มทุนครับ ก็ดูแล้วไม่น่ามีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับ คาดว่าสัปดาห์หน้าก็น่าจะสามารถคุ้มทุนได้แล้วล่ะครับ เรื่องนี้ก็เช่นกันครับกับ Sonic the Hedgehog ทรี การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แอคชั่นคอมเมดี้จากค่าย Paramount Picture ที่สร้างขึ้นจากเกมสุดฮิตของค่ายเซกากับเรื่องราวภารกิจการปกป้องโลกครั้งใหม่ของโซนิกและเพื่อนๆ โดย Sonic the Hedgehog ทรี เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ใช้ทุนสร้างไป หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สองร้อยสิบเอ็ดจุดห้า ล้านเหรียญ โซนิกภาคนี้ก็ถือว่าแรงใช้ได้เลยทีเดียวครับ คาดว่าไม่น่าเกินสัปดาห์หน้าก็น่าจะสามารถคุ้มทุนได้แล้วครับ กลับมาดูรายได้ภาพยนตร์ไทยบ้านเรากันบ้างครับ เริ่มจากเรื่องนี้ครับกับคุณชาย ภาพยนตร์แนวคอมเมดี้จากค่ายคาเมนไลน์สตูดิโอกับเรื่องราวของชายที่เกลียดความน้ำเน่าของละคร และดันต้องกลายมาเป็นผู้กำกับละครเสียเอง โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ สี่ ล้านบาท ภาพยนตร์เรื่องผู้บ่าวนิกะ ภาพยนตร์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ สาม ล้านบาท ภาพยนตร์เรื่องไรเดอร์ภาพยนตร์แนว comedy horror จากค่ายสหมงคลฟิล์มที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ สิบเก้า ล้านบาท ภาพยนตร์เรื่อง Start It Up Why Start Non-Stop ภาพยนตร์แนว comedy ร่วมทุนสร้างระหว่างไทยและจีนที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ สิบเก้า ล้านบาท ภาพยนตร์เรื่องวัยหนุ่ม สองห้าสี่สี่ ภาพยนตร์แนวแอคชั่นดราม่าจากค่ายเนรมิตหนังฟิล์มที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งร้อยสิบสอง ล้านบาท ไปดูภาพยนตร์จากประเทศเพื่อนบ้านที่มาฉายในบ้านเรากันบ้างกันแล้วกันนะครับ เริ่มจากเรื่องนี้ครับกับสุมาลา ภาพยนตร์แนวฮอเรอร์จากประเทศอินโดนีเซียครับ เรื่องราวของวิญญาณที่กลับมาจากโลกแห่งความตาย เพื่อปกป้องและล้างแค้นให้กับฝาแฝด เรื่องนี้เข้าฉายในประเทศไทยไปเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนะครับ ปัจจุบันทำรายได้ในประเทศไทยไปแล้วประมาณ สามล้านห้าแสนบาทครับ อีกหนึ่งเรื่องจากอินโดนีเซียครับกับกัวซา ผีสาบนรกส่ง ภาพยนตร์แนวฮอเรอร์ที่เล่าเรื่องราวของเด็กสาวที่ถูกวิญญาณร้ายครอบงำ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ถูกนำมาฉายในประเทศไทยไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมครับ ปัจจุบันทำรายได้เฉพาะในไทยไปแล้วประมาณ ห้าแสน บาท เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับ ซึ่งในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ผมก็ขออนุญาตอวยพรให้กับทุกๆท่านนะฮะ ให้มีแต่ความสุขนะครับ ใครที่เดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยครับ ปีหน้าฟ้าใหม่ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกๆคนฮะ คิดสิ่งไหนอยากจะทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จกันทุกๆท่านนะครับ สำหรับในปีนี้ผมตูนธนกฤษจากช่อง film twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังขอลาไปก่อน ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนก็กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ปีหน้า สวัสดีครับ
film twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง